นิทานอีสปเรื่องกบกับวัว วัวตัวหนึ่งเดินลงไปในบึงที่มีกบ ก่อกบอยู่เต็มเพื่อดื่มน้ำ หลังจากที่มันทิ้งตัวลงไปในน้ำอย่างแรง มันก็ไปเหยียบเจ้ากบตัวน้อยตัวหนึ่งแหลกคาโคลน แม่กบหาลูกกบน้อยไม่เจอ จึงไปถามหาจากพี่ชายและพี่สาวของมันว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากบน้อย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากๆครับแม่ หนึ่งในนั้นพูดขึ้น มันเหยียบท้องกบน้อยตัวด้วยเท้าอันใหญ่โตของมัน ใหญ่แค่ไหนกัน แม่กบร้องถาม พางพองตัวขึ้น ใหญ่แค่นี้ได้ไหม โอ้ ใหญ่ว่านั้นมากครับแม่ พวกมันร้องขึ้น แม่กบจึงพองตัวขึ้นไปอีก มันไม่มีทางใหญ่ไปกว่านี้แน่ๆ แม่กบพูด แต่พวกลูกกบพากันบอกว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่านั้นอีกครับ แม่กบจึงพองตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ท้องแตกตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำอะไรเกินตัว